จาก ที่มันเป็นไร่อ้อยนะพี่น้อง จากที่มันเคยเป็นไร่อ้อย บัดนี้มันกลายมาเป็นสวนผสมผสานแล้ว เริ่มมีรูปมีร่าง เริ่มมีของจะให้กินแล้วพี่น้อง เริ่มทยอยแล้วนะ เพราะมันได้มาราว ได้เวลามาแล้วสิบห้าเดือน ในการบ่มเพาะมันนะพี่น้อง จากการ ที่ เราทำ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  มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นส่วนให้เราเห็นแล้วนะพี่น้อง ทุกอย่างเริ่ม พ้นหญ้าขึ้นมาหมดแล้วพี่น้อง พ้นหญ้าขึ้นมาหมดแล้ว แล้วมันก็ จะเริ่มทยอยให้ผลผลิตเรากินละ เราปลูกทุกอย่างที่มีอยู่นะพี่น้องเราไม่ได้ปลูกอย่างเดียวนะ นี่คือละมุดกระสวยมาเลยเพาะเม็ดนะพี่น้องอันนี้เพาะเม็ด เพาะเม็ด ไม่ได้ซื้อมานะเพาะเม็ด อันนี้ <laughs> หมากเตี้ย ต้นมันถึงระดับโทรศัพท์เนี่ยเมื่อเมื่อไหร่นะพี่น้อง มันจะมีลูกทันทีเลย คือ มันประมาณแปดสิบเซนมันมีลูกแล้วนะพี่น้อง อันนี้ ขนุน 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 ไอ้อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าก็พอได้อยู่ อันนี้ก็นี่นาเห็นไหมพี่น้อง ทุกอย่างมันเริ่ม มองเห็นหมดแล้วเพราะมันพ้นหญ้ามาแล้วมันได้ขวบกว่าแล้วมันพ้นหญ้าหมดแล้ว แล้วเราก็กำจัดหญ้ามันลงไปแล้ว เพื่อให้มันเห็นต้นมันนะเพราะ ถึงเวลาที่เราจะ สร้างเขาเรียกอะไร ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างให้เป็นส่วนให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆละได้เวลาแล้ว ทุกอย่างเริ่มดูดีขึ้นมาเยอะอันนี้เริ่มแต่งแล้วนะพี่น้องแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง ทำทรงพุ่มละ นี่แหละคือความพยายามของผมนะ ไม่ใช่ของใครหรอกพี่น้องเป็นความพยายามของผม แต่เพียงผู้เดียวทำคนเดียว มีทุกอย่างในนี้ แม้กระทั่ง ข่าก็ยังมีอยู่ในนี้นะพี่น้อง หลุมข่าก็อาศัยอยู่กับเขาด้วยเนี่ย โอ้มันทุกอย่างแหละพี่น้อง ที่กินได้นะกินไม่ได้เราไม่ปลูก นี่ชมบรรยากาศ ยามเย็นสี่โมงกว่านะ สี่โมงจะสี่โมงละ อีกนิดหน่อยก็สี่โมง แต่แดดร้อนจัดนะพี่น้อง แดดร้อนเปรี้ยงเลย ใครบอกว่ามันหนาวมันไม่มีหรอกหนาวอ่ะ มันมีร้อนมากกับร้อนน้อย กับฝนตกแค่นั้นแหละ บ้านเรา ไม่มีแล้วหนาวอ่ะพี่น้องเอ้ย